ราก30คือพืชไม้เลื้อย สามารถนำมาต้มดื่มเป็นชาสมุนไพรช่วยบำรุงสตรี วันนี้ช่อง Fit Food มีวิธีกินราก30สรรพคุณและข้อควรระวังมาฝากกันค่ะ ราก30เป็นไม้เถาที่เลื้อยพันต้นไม้อื่นด้วยหนามนะคะ จะมีรากใต้ดินเป็นพวงค่ะ ลักษณะรากจะคล้ายๆกับกระชายเลยนะคะ เป็นสมุนไพรที่ช่วยบำรุงสตรี ช่วยในการบำรุงแล้วก็ฟื้นฟูร่างกายผู้หญิงค่ะ ช่วยบำรุงเลือด ช่วยแก้อาการตกขาว ช่วยแก้อาการปวดประจำเดือน ช่วยขับปัสสาวะ ขับเสมหะ แก้ไอ ทำให้ผิวพรรณสดใสเปล่งปลั่งค่ะ ช่วยกระตุ้นการหลั่งสารอินซูลินในตับอ่อน ซึ่งเป็นผลดีกับผู้ป่วยโรคเบาหวาน จึงมีคุณสมบัติที่มีงานวิจัยรองรับว่ามีสารสำคัญที่ช่วยในการลดน้ำตาลได้อีกด้วยค่ะ ในการรับประทานราก30 เราสามารถทานได้ทั้งแบบรากสด หรือแบบอบแห้ง แล้วก็บดเป็นผง ชงกินในรูปแบบของซองชา หรือว่าบดเป็นผงใส่ในแคปซูลก็มีค่ะ ซึ่งวันนี้เราจะทานแบบชาสมุนไพรอบแห้งต้มดื่มนะคะ ก่อนอื่นก็นำราก30มาล้าง ใช้ราก30 1หยิบมือหรือว่าประมาณ10กรัมนะคะ ล้างให้สะอาดล้างนานๆค่ะ นำราก30ลงไปต้มกับน้ำ2ลิตรนะคะ ต้มกับน้ำร้อนแบบนี้ไปประมาณ20นาทีค่ะ ราก30เป็นสมุนไพรที่มีประโยชน์แต่ก็มีข้อควรระวังในการกินนะคะ เนื่องจากในราก30มีสารที่ออกฤทธิ์คล้ายฮอร์โมนเอสโตรเจนในผู้หญิง จึงไม่เหมาะกับผู้หญิงที่เสี่ยงเป็นโรคมะเร็งหรือว่าเนื้องอกในเต้านมค่ะ แล้วก็ไม่ควรรับประทานร่วมกับยาคุมกำเนิดนะคะ เพราะว่าอาจทำให้ร่างกายได้รับฮอร์โมนมากเกินไป แล้วก็ไม่ควรรับประทานต่อเนื่องกันนานๆค่ะ พอต้มเสร็จก็พักให้คลายร้อนนะคะ ชาราก30จะมีสีเหลืองเข้มๆนะคะ ดื่มอุ่นๆ มีรสชาติจืดค่ะ ไม่ขม หรือเราสามารถเติมน้ำผึ้งมะนาว เพื่อเพิ่มความหอมอร่อยลงไปได้ค่ะ ปริมาณในการกินราก30ก็จะใช้รากแห้งประมาณ10กรัมตามในคลิปนะคะ ต้มดื่มวันละ1ครั้งตอนเช้าค่ะ และไม่ควรดื่มต่อเนื่องกันนานๆเกิน2เดือนนะคะ เมนูเครื่องดื่มสมุนไพรราก30หอมชานะคะ ทานง่ายอุ่นสบายท้อง มาลองทำทานกันดูนะคะ และฝากติดตามเมนูใหม่ๆจากช่อง Fit Food ด้วยค่ะ ครัวเล็กๆที่บ้านทำทานง่ายๆ by Fit Food ขอบคุณมากค่ะ